เบิ่งครับ เบิ่งครับ
ชนยักษ์
แต่มือก่อนนะครับเนาะ
เดินไก่ เดินกันแท้
ครับนี่นะครับนี่ ครับเดี๋ยวเรา สวัสดีครับบ่าวเบล ลูกอีสานครับ มื้อนี้ ก็เป็นอีกมื้อนึงนะครับ ที่ว่างจากการจากงานแล้ว ก็สิ พาพ่อแม่พี่น้องมาหาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้บ่าวเบลก็สิมาใส่เบ็ดเนาะครับ เดี๋ยวสิเบิ่งอุปกรณ์ของเฮาครับ ครับนี่ก็เป็นเบ็ดของเฮานะครับเฮาสิมาใส่มื้อนี้ เบ็ดก็ประมาณกำหนึ่งครับประมาณ40หลังเหยื่อที่ใส่นะครับ ก็เป็นเหยื่อหอยเชอรี่ครับเดี๋ยวบ่าวเบลสิมาลองเบิ่งว่า สิมีปลากินบ่ แต่เฮาก็บ่ได้มาแต่เบ็ดเนาะ ก็ติดแหมาพร้อมครับเพื่อเพาะเพื่อได้หว่าน ครับเดี๋ยวเราก็ไปใส่กันเลยนะครับเนาะ เหยื่อหัวบักหอยครับ หอยเชอรี่ครับ ลองเบิ่งว่าสิมีปลากินบ่ครับ เจอช็อตเด็ดมาครับ ช็อตเด็ดครับ เจอละ นี่นะครับพ่อพี่น้อง เบิ่งครับ ใหญ่บ่ใหญ่ครับ ตึกแหครับ
ชนยักษ์เด้อ
เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเข้ามาว่านแหยามคืนครับ กลับมาแทงปลาว่าสิมายามเบ็ดพร้อมครับ นี่ปลาที่แทงครับ ตัวน้อย <laughs> เดี๋ยวเปรียบเทียบกันครับ กับตัวนี้ครับ จะดูป่ะนี่
ไม่ใช่ดูช่อน
เจอตัวเนี้ยพี่ตอนแรกมันขึ้นมาที่ผมหว่านไปแล้วผมไม่ลงงุ้ม
ดูไอ้ดูดิ
ผมดึงแล้วมันไม่เข้า
ม้วนกัดม้วนหมดแล้ว
ออกเนี่ย
ชนทั้งฝูงเลยไม่ใช่ดู
ปักเบ็ดไปไม่รู้ว่ากินหรือเปล่า มันคาบเลยเนี่ยหว่านไปแล้วมันกัดมุนๆละเลยไม่งั้นก็ขาดอะ ตัวมันใหญ่ไงเนี่ยมันกัดดัง
กัด
ขันว่ากัดก็คือสิบ่ได้ครับให้พี่น้อง
อ้วนปึกเลยฮะ
เบิ้งครับ เบิ้งครับ
ชน บักชนยักษ์เนาะ
<laughs> คนขาบดังอ่ะคนตกใจอ่ะ
ใส่นี้ทั้งนั้นเลยเนี่ย
นี่แหละ
แต่เผื่อใหญ่กว่านี้ก็คือมีขึ้นอีก
เหมือนมันกินลูกปลา
ใหญ่จัด ไล่กินลูกปลาเนี่ย
เบิ้งนะครับเพื่อนพี่น้อง
เทียบกับตัวนี้ครับ
<laughs> ลูกมันครับ
ดูเขาลูกม้าลูกนะครับลูกคู่ครับ
ลูกคู่ ลูกครับ เดี๋ยวเขา ไปติดตามเดี๋ยวบาเบลสิทายเป็นช็อตๆให้เบิ้งนะครับเนาะนอกจากมันต้องปิดไฟวานนะครับพ่อแม่พี่น้อง ขันได้บาเบลเดี๋ยวสิให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ้งนะครับเป็นระยะระยะครับ พ่อแม่พี่น้องครับตัวที่สองครับ ใหญ่ๆครับ มายามเบ็ดครับ แต่ว่า นี่นะครับบาเบลสิบ่ได้ทายเพราะว่าภาพมันรุนแรงนะครับเนาะ นี่ก็เป็นห้อยสมวกแท่งเอานะครับ นี่ครับเปรียบเทียบกันเลยครับตัวแรก ซ้ำกันครับ ตัวแรกหัวใหญ่กว่าหน่อยนึงครับซ้ำกันเลยครับ สูสีครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปครับ ขอถุงก่อน มายามมาสิมายามเบ็ดครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเราเอาเหียมาว่านเอายามคืนดีกว่าครับ <laughs> เบ็ดว่าท่านในยามอยู่ครับ
ใส่ทั้งนั้นแหละ
เดี๋ยวบาเบลสิท้ายเป็นช็อตให้เรื่อยๆได้ครับเด้อถ้าได้ช็อตเด็ดครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตัวหนึ่งครับ นี่นะครับ ตัว โมใหญ่ปานใดครับ
สายกลางครับ
ครับ
อยู่ใหญ่ๆอยู่ข้างครับนี่สายกลางครับสายกลางครับ
ครับ ครับติดตามต่อไปครับ เดี๋ยวต่อไปสิพาพ่อแม่พี่น้องไปรุ่นพยายามเบ็ดได้ครับ หลังแรกครับว่าถือครับ เบิ่งหลังต่อไปครับ เหยื่อหมดเดี๋ยวเราต้องเอาเหยื่ออยู่ข้างบน เมื่อกี้ เสียดายนะพี่เนาะ เดินพี่เดินข้างบนเลย เดี๋ยวบ่าวเบลสิถ่ายเป็นช็อตนะครับมันยุ่งยากครับมันสั้นครับคันถือเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งครับคันบ่ถือเดี๋ยวสิสรุปให้เบิ่งเนาะ เลยครับ นี่ช็อตเด็ดนะครับข้างหน้าครับ ปลากดครับ โอ้โอ้โอ้ปลากดสวยๆครับ ไม่อยากให้มันถูกแล้วปลากดถูกแล้วสายเบ็ด มันชอบเสีย
เสียเลยแหละเปื่อย เปื่อยก็ยอมแล้ว
มาแล้วครับปลากดครับ แทงปลาคอก่อน ขันเวลา โอ้ ครับ สวยๆครับ เปลี่ยนเกียร์ครับ
มันจะเป็นบางอย่างมันร้องออดออดออด
ปลายังจะไม่รู้ครับ คาดว่าจะเป็นปลาเลยครับ ปลานะ ปลากดแล้ว
ปรากฏว่าเป็นปรากฏ
คาดว่าจะเป็นโอ้ปลากดครับ
ปรากฏตัวใสๆครับตัวใส
มันออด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  โดนน้ำก็ด้วย สวยครับ สวยกำลังได้เบ็ดกินนะ
กินข้าวคอว่ะ
โอ้ออกตา กินเหยื่อเข้าไป
รูปนี้เราพอดีเลยกำลังเลยนะ
ครับ นะครับพี่น้องอีกหลังหนึ่งครับ ถือครับ ปลากดครับปลากด ปลากดครับตัวสวยๆครับ ครับพี่น้องครับนี่อีกตัวนึงเนาะ ที่เขาได้มาแล้วครับ อุปกรณ์ของเขาก็นี่นะครับเนาะเขาไปถ่ายครับ ถ่ายเอาได้ช็อตมาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะมันก็ ว่าเบียวกันยากมันก็ยากนะครับ ก็เลยไปถ่าย ได้มาอีก2ตัวนะครับแหบานนะครับ ตัวใหญ่นะหลุดพี่
ร้อย
ตัวหนึ่งหวานไม่ทันเจอมัน 4-5 ตัว
โอ้โห
นี่นะครับ
ตัวเครื่องสองตัวโลแล้ว
2ตัว
สายนี่เยอะ
ใช่
มันดูนี่โอ้โหหลายตัว
เดี๋ยวเราสิสรุปผลงานเลยนะครับจะสิกลับแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง
บอมาเลยแหละ
ปลาคืนนี้เขาได้เท่าใด
พอมาโคมันจ้วงที่กกอะไรมันเข้าในนี้หมดแหละหาหลังไม้มันนะ
มายามทั้งเบ็ดบานทั้งแหแทงทั้งปลาครับรวมมิตรเลยมื้อนี้
เอามือนี้ซ้ำนี่พอก่อนนะ เลี้ยงไว้ก่อน
ทำหมกเหลือมง่ายตัวนี้
โอ้โห เรือก็ลามเรือมาด้วยกันครับ
นะครับ ถือแหถือแทงครับ นะครับ คืนนี้นะครับผลงาน ทั้งเบ็ดทั้งแหทั้งฉมวก ครับเนาะนี่ก็เป็นผลงานครับ คืนนี้นะครับ ปลาเบ็ด ปลาแหปลาแทงครับ <laughs> รวมกันเลยมื้อนี้ผสมกัน เดี๋ยวจัง มาลุ้นต่อมื้ออื่นเช้านะครับว่าปลาเบ็ดเฮาสิ มีปลาหยังถือนะครับ ครับ ครับนี่ก็เป็นผลงานคืนนี้ครับของเราที่เราหามาเนาะมาสรุปพ่อแม่พี่น้องเบิ่งก็มีบักใหญ่ๆ2ตัวแต่ว่าอีกตัวใหญ่ตัวนึงก็ แต่มื้อก่อนนะครับเนาะ
ตู้เย็นแตกเนี่ยแท้
ครับนี่นะครับนี่ ครับเดี๋ยวเราติดตามมื้ออื่นเช้านะครับ สวัสดีครับบ่าวเบล ลูกอีสานครับสวัสดีตอนเช้าๆ หลังจากเมื่อวานที่เราได้มาใส่เบ็ดไว้นะครับ เมื่อคืนนี้เราก็มายามไปแล้วรอบหนึ่งครับ มาหว่านแหพร้อมครับเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้อง ไปลุ้นไปยามตอนเช้าๆครับ ว่าสิมีปลาหยังถือเบ็ดเนาะครับ สิพาพ่อแม่พี่น้องไปลุ้นไปยามนำกันเลยเนาะครับ ก็นี้นะครับ เบ็ดเฮาเสร็จเงียบบักหอย หลังแรกครับบ่ถือครับ หลังนี้ครับ บ่ถือครับ นี่เหลือ เดี๋ยวหลังต่อไปครับ มันจะมีปลาถือนะครับหลังข้างหน้า ปลาอย่างครับ ปลาคือหยัง ปลาอย่างโอ้ถือปลาอีก ถือปลานะครับ อันนี้เพื่อนพี่น้อง เป็นปลากดครับ โอ้โหเป็นแห้งแท้ มัน ปลากดครับ ปลากดลงมา หยังวะ ไปก็จะเป็นข้างฝั่งครับเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปลุ้นพยานนำกันครับ ก็สิ ย่างยากหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องจักหน่อย เนี่ยเอา ข้างฝั่ง บ่ถือ หลังนี้ฟางเลย ที่เป็นสิ ที่เป็นที่จังห้อยหลุดเถอะ ปลาหยังอ๋อถือครับอ๋อถือครับพ่อพี่น้อง อุ้ย ขาดปาก ถือได้ครับพ่อพี่น้องหลังนี้ครับ ติดกับขางว่างหันนะครับ หลังข้างกันครับ ไป ตัวนี้ครับ สันไว้ ไป มันสั้นครับพี่น้องว่างหันกับขาดตัวนึง สีซ้ำกันนะครับ เดี๋ยวไปหลังต่อไปเลยนะครับไปหนีก่อน มาคนเดียวสิละไปพี่น้องไป เห็นไหม สั้น <laughs> อย่างยาก พ่อพี่น้อง มันจะถือเลี้ยงกันเลยครับข้างหน้าครับ อย่างยากครับ สั้น เมื่อกี้ก็รุดตัวหนึ่งครับ มันจะถือเลี้ยงนะครับทั้งหน้าครับ เดี๋ยวว่าแบบสุดท้าย มีเป็นไงครับ อันนี้ บ่ถือด้วยครับ นี่ครับ ครับนี่คือสิถือครับ ถือครับลังครับ เดี๋ยวก่อน อุ้ย หลุดครับพี่น้อง โอ้ตอนนี้ตักแล้วเอามานำบลัง หลุดสองตัวแล้วครับ ยังบ่ เดี๋ยวลังต่อไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งว่าลังใดมันถือก่อนครับ นี่นะครับ ถือ เอาเนี้ยตักมาแล้วเนาะ ไม่ได้แบบนี้ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ครับ ปลากดครับ หลุดไปสองตัวแล้วครับ เดี๋ยวจะถ่ายเป็นระยะระยะด้วยครับ ครับพ่อพี่น้องครับ ก็หลุดไปเลยสองตัวครับ หลังข้างหน้าครับ เหมือนจะถืกอีกครับ โอ้ บ่ได้แล้ว ต้องเฮ็ดแนวตักมาแล้ว มาใส่จั่งซี้ครับ มันโล่งเนาะ บ่มีแนวพัน เบ็ดก็เก่านำแน่ล่ะครับ เป็นไงครับ หลังนี้ครับ มันถืกแล้ว ดึงยากแท้ โอ้ ตัวใหญ่คือกันครับ ตัวนี้ครับ พี่น้อง ใหญ่ครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ ครับ มาถึงหลังสุดท้ายครับ แนมเห็นบ่ครับพี่น้อง อยู่ในน้ำครับ ถืกเด้อครับ หลังสุดท้าย เดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับ งามครับ หลังสุดท้ายของเฮานะครับ ครับ ก็สรุปผลงานเช้านี้เนาะครับเนาะ ก็ได้เป็นปลากดห้าโตครับ รวมทั้งหมดก็เจ็ดโตครับ เพราะว่าหลุดไปสองโตครับ ก็หมานอยู่ครับ พอได้กินครับ ถ้ามักคลิปนี้ บ่าวเบลก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับบ่าวเบล ลูกอีสานนะครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวเบล ลูกอีสานขอลาไปก่อนครับ ครับ สวัสดีครับ